นี่นะเดี๋ยวไปตองนะมารายงานสถานการณ์ข่าวกันอยู่ค่ะตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่งาน Sexy Run ค่ะ แต่ว่าพี่ใบอ่ะเขาไป อยู่ในพิธีการเปิดอยู่นะคะ เดี๋ยวรอติดตามเลยนี่
ออกตัวมาถึงที่แล้วสวัสดีครับ สวัสดีครับ
เหนื่อยมากเลยอ่ะ
ที่สุดดูเหงื่อสิคะ
เหนื่อยมากสภาพ ไปยังไป ไปวิ่งพร้อมกัน
ไป
แล้วคุณสามารถไปช้อปปิ้งทานอาหารนะครับกับเรา พ่อค้าแม่ค้าชาวเกาะหมากได้ด้วยนะฮะ วิ่งนะครับคุณเข้ามาแล้วนะครับได้ทั้งหมด2ครั้ง นั่นคือเข้ามาที่
เหรียญแรกของโบตอค่ะทุกคน
บูธทางซ้ายมือได้เลยนะครับ
ได้มาด้วยความยากลำบาก
ถ่ายรูปแล้วจึ้งไหม
เป็นไงคะเหนื่อยไหมคะเหนื่อยมาก
กระแสตอบรับดีแบบนี้เนี่ยในอนาคตอันใกล้นะคะอันไกลเนี่ยคิดว่าคงจะมีผู้คนที่สนใจแล้วก็เข้ามาร่วม Sexy Run เรื่อยๆแน่นอนนะเพราะว่ามันก็เป็นกิจกรรมที่ดีเนาะที่เกาะหมากแห่งนี้นะคะ
ชอบมากเพราะว่าชอบทะเลอยู่แล้วก็ได้วิ่งแบบว่าท่ามกลางธรรมชาติทั้งทะเล แล้วก็เจอกับพี่ๆชาวเกาะหมากนะคะระหว่างทางที่วิ่งเนี่ยก็มีนะคะพี่ๆให้กำลังใจตลอดทางเลยนะคะแล้วก็มีเด็กๆน่ารักมากเดี๋ยวในกิจกรรมปีหน้าเนี่ยจะมีอะไรก็รอติดตามกันเลยนะคะ
ตอนนี้นะคะ พี่ใบกับน้องตองเนี่ยถือว่าได้รับเกียรติมากๆเลยนะคะ ที่ได้มารู้จักกับผู้อาวุโสเรียกอย่างนี้ได้ไหมคะรุ่นอาวุโสของ
ได้ครับ
รุ่นใหญ่ของเกาะหมากละกันเนาะ
เกาะเลย ก็คืออาจักรนั่นเองนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีนะคะ
สวัสดีครับ
อาจักรเนี่ยเป็นรุ่นดั้งเดิมของผู้คนที่มาอยู่ที่เกาะนี้เป็น่ร้อยๆปีแล้วนี่เป็นรุ่นที่เท่าไหร่แล้ว
ค่ะ ใช เรียกได้ว่าเป็นแบบ
รุ่นที่สี่แล้วครับ
รุ่นที่สี่รุ่นที่สี่
รุ่นที่สี่
ก็ได้ยินว่าอาจักรเนี่ยเกิดแล้วก็โตที่นี่ใช่ไหมคะ
ครับคือต้นตระกูลผมเนี่ย ชื่อหลวงพรหมภักดี
ค่ะ
นะก็เดิมรับราชการอยู่ที่ เกาะกงเป็นผู้ ปลัดฝ่ายจีนนะคือปกครองคนจีนที่อยู่ในเกาะกง
ค่ะ ดูแลทั้งหมด
ครับ เราเสียเกาะกงให้ฝรั่งเศสเนี่ย
ค่ะ
ก็อพยพมาอยู่ที่เกาะเนี่ยนะครับ เดิมเนี่ย ตอนนั้นไม่มีใครอยู่หรอกเกาะเนี่ยอ่าวเนี่ยจะเป็นอ่าวแรกที่
เริ่มมาตั้งพื้นที
เริ่มปลูก
ทวดผมมา
่
สร้างอะไรอย่างงี้เนาะ
ตั้งรกรากอยู่นะครับ
ค่ะ
บ้านเดิมก็อยู่ตรงนี้เอง
ใกล้ๆนี่ละแวกนี้เลยใช่ไหมคะ
ใกล้ๆเนี่ย ครับที่นี่เปลี่ยนแปลงน้อยมากคือลักษณะความเป็นอยู่ของที่นี่เนี่ยค่อนข้างจะเหมือนเดิม มีคนที่มีทะเบียนบ้านจริงๆเนี่ยประมาณสัก400-500 คนนะครับจะมีประชากรแฝงบ้าง
โอ้ ค่ะ
มีแรงงานต่างด้าวบ้างรวมๆแล้วก็ประมาณ1,000 กว่าคน
พันกว่าคนนะตอนนี้โอ้ถือว่าประชากรก็เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆเลยเนาะอาเนาะ
ครับ ครับแต่ว่ามันก็อยู่ในเรทที่ไม่มากเกินไป
ไม่มากเกินไปแต่ว่าเรื่องทรัพยากรล่ะคะเรื่องของสภาพพื้นที่เป็นยังไง
ครับ สภาพพื้นที่นี่เกาะหมากนี่ยังเป็นที่ราบส่วนใหญ่นะมีเนื้อที่ประมาณสัก10,000 ไร่ได้เจ้าของที่ดินส่วนใหญ่ที่นี่ยังเป็นพี่น้องกันอยู่นะครับเพราะฉะนั้นการปกครองหรืออะไรเนี่ยมันก็จะง่ายกว่าที่อื่นเราไม่เคยมีคดีอุกฉกรรจ์อะไรมา
ค่ะ ก็เป็นครอบครัวกันอะเนาะ
เลยฮะนานแล้วครับก็จะมีบ้างคือลักเล็กขโมยน้อยในของธรรมดาแล้วทะเลาะเบาะแว้งก็มีบ้างเราเน้นในเรื่องของโลคาร์บอนอย่างที่ว่านะคือเมื่อประมาณสัก10
ค่ะ ค่ะ
กว่าปีที่แล้วตอนนั้นผมยังเป็นนายกอยู่นะ
ค่ะ ค่ะ
ทางอปท.ก็ได้มาจุดประกายในเรื่องของการปลดปล่อยคาร์บอน
อืม
ในพื้นที่เนี่ยง่ายๆเลยคือมีอยู่4อย่างที่เราเริ่มก่อนคือเรื่องของ
อืม ค่ะ
รณรงค์ให้ประหยัดน้ำประหยัดไฟนะครับอันนี้เป็นจุดแรก
ค่ะ
ประการที่2คือเรื่องของ ปรุงอาหารหรืออะไรพวกนี้นะฮะเราพยายามที่จะเอาวัสดุที่ทำในพื้นที่ให้มากที่สุดคือ
ค่ะ อืมไม่ต้องนำเข้ามา
ใช่คือเน้นในเรื่องของการประหยัดค่าขนส่ง
ค่ะ
ประการที่3คือ กีฬาเราจะเน้นในเรื่องของกีฬาที่ไม่ได้ใช้เครื่องยนต์เป็นหลักไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
windsurf เรือใบหรือว่าคายักอะไรพวกนี้นะ
คายัก
ครับ
SUP board paddle board นะคะ
ครับครับแล้วก็กิจการต่างๆก็ จะมีวิ่งมีปั่นจักรยานอย่างนี้นะคือพวกนี้จะช่วยในเรื่องของ
ค่ะ
การปลดปล่อยคาร์บอนเนี่ยจะลดลงมาก
ค่ะ
เพราะเราไม่ได้ใช้เครื่องยนต์
อืมอืมอืม
แล้วก็สุดท้ายตอนนี้เราก็สนับสนุนในเรื่องของการใช้รถไฟฟ้า
ค่ะ
อันนี้ก็ช่วยได้เยอะนะครับ
ก็ดีมากเลยเนาะ
เออ
ช่วยได้
เห็นได้ข่าวมาค่ะอาว่านายกคนปัจจุบันนี้ก็เป็นลูกหลานของอาจากด้วย
ครับ ใช่ฮะเป็นห ลานแท้
หลานแท้ๆเลย
เราได้
โอ้เป็นหลานอะไรอย่างนี้ก็เหมือนให้คำปรึกษาหลานแน่นอนว่าคนที่อยู่ในเกาะหมากนี่ไม่ต้องห่วงเลยเรื่องประสบการณ์นะคะเต็ม่ที่อยู่แล้วรู้หมดแล้ว
ใช รู้เลยว่าทำไมพี่นนท์
เขา
เออ
ถึงเก่งนะคะ
ใช่เขาเป็นลูกหลานเกาะหมาก
คือนายกเองเขาก็มีความสามารถอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
เออ
อยากให้อาจักรนะคะได้เชิญชวนเนาะผู้คนที่กำลังชมเราอยู่ตอนนี้เนี่ย
ค่ะ
ครับ
เดินทางมาเที่ยวที่เกาะหมากว่าทำไมถึงจะต้องมาเที่ยวเกาะหมาก
อ่า
ครับคือที่นี่เองเนี่ยมันจะไม่เหมือน เกาะช้างหรือว่าเกาะกูดเพราะว่าเราเป็นเกาะเล็กๆนะ เราเน้นในเรื่องของธรรมชาติเป็นหลักเรื่องของการอนุรักษ์ คนที่อยากจะมาเที่ยวจริงๆเนี่ยก็อยากจะให้เขา มีจิตสำนึก
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของขยะเรื่องของน้ำเสียเรื่องของอะไรก็ดีเนี่ย แต่ผมสังเกตว่าตอนระยะหลังในคนไทยเนี่ยเริ่มจะพัฒนาในเรื่องนี้ขึ้นมาเยอะนะครับ
เริ่มช่วยกัน
ครับ
มีจิตสำนึกเยอะ
มากขึ้นเนาะ
แต่ก่อนนี้คนไทยมาเที่ยวจะเป็นกลุ่มใหญ่ๆเดี๋ยวนี้คนไทยมาคนเดียวก็มีแล้ว
ขึ้น ค่ะ
อ่า
นะครับ เที่ยววันธรรมดาก็มีแล้ว
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
เพราะฉะนั้นผมว่าในอนาคตเนี่ยนักท่องเที่ยวไทยเองก็จะเริ่มพัฒนาขึ้นไปอีกระดับหนึ่งนะ
ค่ะ
อืม
ครับอยากให้เป็นอย่างนั้นครับอย่างเกาะหมากเนี่ยคนที่ชอบความเงียบความสงบจริงๆเนี่ยมาเนี่ยจะไม่ผิดหวังเลย
เออ ไม่ผิดหวังแน่นอน
ครับ
อืม
เพราะว่าพวกเราสองคนก็ไม่ผิดหวังเลยนะคะที่เดินทางมาที่นี่
ไม่ผิดหวังเหมือนกันเหมือนมาชาร์จแบต
ครับ
ใช่แล้วค่ะ
<laughs> ใช่โอเคค่ะงั้นขอบคุณคุณอาจักรด้วยนะคะ
โอเคครับ ครับผม ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
วันสุดท้ายแล้ว
โอเค
จะกลับกันแล้ว
กลับอยู่ใครบอกว่าเกาะหมากไม่มีอะไรจะทำก็เหนื่อยอยู่นะเออจบและจบทริปของเราแล้วที่ไป
<laughs> เฮ้ยเอาจริง activity แน่นอยู่นะ
เออ
คือเรายังขาดอยู่หลายอย่างเหมือนกันเนาะที่เราไม่ได้ไปทำที่สามารถทำได้ที่นี่มันก็คืออย่างการดำน้ำการแบบ
ใช่
snorkeler
แล้ว snorkeling เออ
อ่ะ เออโบบา snorkeling ดำน้ำสกูบ้าเอ้ยถูกแล้ว
เอ้ย เอ้ยเอ้ย
อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
มีปั่นจักรยานอีกอะ
เออใช่จักรยานก็ยังไม่ได้ปั่นหลายๆคนอ่ะชอบพูดเนาะตองว่าเฮ้ยฝนตกไปเที่ยวเกาะในประเทศไทยไม่ได้หรอก
ยังไม่ได้ไปเออ อืม เพิ่งฉิวไปได้
มันแบบ มาได้มาได้ทุกคนคือช่วงเนี้ยเป็นช่วงที่แบบเนี่ยเห็นเมฆไหมว่าพระอาทิตย์ก็ไม่ได้ออกแบบมาแสดงแสงยานุภาพให้เราอย่างเต็มที่เนาะแต่ว่า
ไปได้ ใช่ เออ แต่ก็อากาศสบายนะอากาศสบายกำลังดีสดชื่
ก็ เออ เป็นอีกบรรยากาศหนึ่งเป็นอีกบรรยากาศ
น ใช่ ฮัลโหล
Hi
โอ้โหนี่ อะ
Have a good day
<laughs> นี่ค่ะก็มีนักท่องเที่ยวนะ
ใช่คือจริงๆบอกว่าเหมือนที่เราคุยกับหลายๆคนมาเนาะว่า
ก็มา โอ้
นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ที่เจอที่นี่ก็คือจะเป็นชาวต่างชาติเพราะว่า
ใช่อะไร
เกาะหมากมีความสงบมาก
น้องใบกับพี่ตองอ่ะคือไปพายทั้งคายักไปพายทั้ง SUP board คนสนุกมาก
ใช่
พายออกไปแค่นิดเดียวอ่ะน้ำใสแล้ว
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วก็มีสาหร่ายด้วยแบบโอ้โหสมบูรณ์มากอุดมสมบูรณ์ที่สุด
ถูก มันเป็นอีกหนึ่งบรรยากาศเนาะทุกคนในช่วงหน้าฝนเพราะว่ามันก็จะไม่ได้ร้อนมากแบบแผดเผาเนาะแต่ว่าก็ยังให้ความรู้สึกถึงการมาทะเล
เออ ใช่ อืม
ชุมชนน่ารักชาวบ้านน่ารักแล้วก็เหมือนกับเรามาบ้านญาติมาบ้านคนรู้จักแล้วทุกคนมีรอยยิ้มให้กันเสมอเนาะและที่สำคัญไปมากกว่านั้นค่ะการที่เราเดินทางเที่ยวในประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นที่ไหนก็ตามมันเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจทำให้บ้านเรานี่นะคะ
ใช่ ใช่ เออ ครับ
สามารถฟื้นฟูกลับมาได้ดังเดิม
ใช
หรือใก่ล้เคียงกว่าเดิม
ช่วยกันเนาะก็ต้องช่วยกันนะคะเป็นตัวอย่างหรือว่าเริ่มการทำ low carbon ก็ได้
ใช่แล้วอนุรักษ์ธรรมชาติไปด้วยกันนะคะเพราะว่า
เนาะ ทุกที่เลย
เราจะได้เห็นสิ่งสวยงามแบบนี้อยู่กับเราไปนานๆเลย
ใช
แล้วพบกันใหม่นะคะกับใบตองจรีรัตน์เพชรโสม
่ ใบตองปิยธิดาธรรมราค่ะก้า
ในก็ฉันชอบเที่ยวแล้วเจอกันใหม่ทุกคน
มั่ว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 